สวัสดีครับ พบกับผมนัทอีกแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณนัทนะครับ วันนี้ผมก็มีอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจนะครับ จะมา นำเสนอให้ทุกคนได้ดูนะครับ เมนูวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปชมวิธีการทำ แกงอ่อมกระดูกอ่อนนะครับ ก็ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ก็รบกวนทุกคน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปดีๆออกมานะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ไปเลย โอเคครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำอาหารเราต้องรู้วัตถุดิบก่อนนะครับ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับ ในการทำแกงอ่อมกระดูกอ่อนนะครับ อย่างแรกเลยที่เป็นหัวใจหลักนะครับ ก็คือกระดูกอ่อนนะครับ มีฟักทอง บวบหอม บวบงู หอมแขก เห็ดนางฟ้าแล้วก็เห็ดหัวขาวนะครับ แล้วก็กะหล่ำปีนะครับ ผักชีลาว แล้วก็ต้นหอมนะครับ แล้วเราก็จะมีสมุนไพรนะครับที่ จะทำให้แกงอ่อมของเราเนี่ยมันหอมนะครับ ก็จะเป็น ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ที่เราเอามาปั่นรวมกัน ให้ละเอียดนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีกลิ่นหอมของสมุนไพรนะครับ แล้วเราก็มีพริกแห้ง ชูรส น้ำปลาร้านะครับ หลักๆก็มีเท่านี้ครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็จะมาดูขั้นตอนการทำนะครับ ว่าเราทำยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็หั่นผักไว้นะครับ เราก็จะหั่น ฟักทองนะครับ ให้เป็นแบนๆแบบนี้ครับ แล้วก็หั่น บวบหอมนะครับ ก็ชิ้นประมาณนี้ครับ แล้วก็ บวบงูนะครับ หั่นเป็นแว่นๆแว่นๆแบบนี้นะครับ ก็ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยแล้วครับ แล้วเราก็เตรียมเห็ดไว้นะครับ เห็ดนางฟ้ากับเห็ดหัวขาวที่ผมบอกนี่ครับ เห็ด ที่ภาษาอีสานแปลว่าทำไม่ใช่ครับ คนละเห็ด อันนี้เห็ดทำกับอาหารนะครับ โอเคครับ แล้ว วัตถุดิบต่อไปนะครับ ก็คือที่ขาดไม่ได้ก็คือกระดูกอ่อนที่ผมบอกไปในคลิป อันนี้คือ ที่เราตุ๋นไว้เราก็แช่แข็งเพื่อที่จะ ยืดระยะในการเก็บนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ เราก็ ตักน้ำสต๊อกนะครับ หรือน้ำซุปนะครับ ที่เราใช้ตุ๋นกระดูกนะครับ ตักไป2กระบวย หรือถ้าใครชอบเยอะก็ แล้วแต่ชอบครับ แต่ว่าตามสูตรที่ผมมีก็คือตัก2กระบวยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่สมุนไพรนะครับ ที่เราปั่นไว้หรือเราโขลกไว้นะครับ ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ใส่ไปในหม้อเลย โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกแห้งนะครับ ช้อนหนึ่งแล้วก็ ชูรสนิดนึงนะครับ หรือใครชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยแล้วแต่คนทานเลยผมใส่นิดนึงนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือ น้ำปลาร้านะครับ ก็ใครชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยเหมือนกันครับ แต่น้ำสูตรนี้ผมจะใส่แค่1ช้อน ช้อนเดียวเท่านั้นครับ แล้วทีนี้เราก็ใส่หอมแขกลงไปนะครับ หลังจากนั้น เราก็ตั้งเตาเลยนะครับ ของผมที่ใช้จะเป็นเตาไฟฟ้านะครับ ตัวไฟฟ้าผมก็เปิดไฟแรงสุดนะครับ เพื่อที่ให้มันจะเดือดเร็วนะครับ ต้มเป็นการต้มน้ำปลาร้าให้สุกไปด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ฟักทองลงไปนะครับ ใส่ฟักทองเพื่อที่จะต้มให้ฟักทองเนี่ย มันนิ่มนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราใส่ฟักทอง ไปแล้วนะครับ จนน้ำเดือดนะครับ เราก็เอากระดูกอ่อนมานะครับ ก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อที่ให้กระดูกนะครับ กับฟักทองมันนิ่มนะครับ ระหว่างที่รอ ฟักทองนิ่มนะครับ เราก็มาหั่นผักกะหล่ำนะครับ หั่นแบบนี้ครับ หั่นให้พอดีคำนะครับ แล้วก็ หั่น ผักชีลาวกับต้นหอมนะครับ หั่นไม่ต้องเล็กมากแล้วก็ไม่ต้องใหญ่มากก็ประมาณนี้ครับ ประมาณ นิ้วหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ ก็หั่นจนหมดเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่ฟักทองนิ่มแล้วนะครับ เราก็จะใส่บวบงูกับเห็ดที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่เลย ใส่เลย ไม่ต้องรอ โอเคครับ พอผักในหม้อเริ่มสุกแล้วนะครับ เห็ดเริ่มสุกแล้วเราก็ เอาผักที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็มีกะหล่ำผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็บวบหอมนะครับ เราก็ใส่ลงไปเลย พอเราใส่เสร็จปุ๊บเราก็คนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปเรื่อยๆให้มันนิ่มนะครับ ให้มันสุกนะครับ ให้มันนิ่ม ไม่ต้องนิ่มจนเปื่อยนะครับ ก็นิ่มนิดนึงอะไรเงี้ยครับ โอเคครับ หลังจากที่เราคนไปสักนิดนึงนะครับ ผักก็จะเริ่มสุกนะครับ เพราะว่ากะหล่ำกับผักชีลาวกับต้นหอมมันไม่ได้สุกยากนะครับ พอผักสุกแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยน่ากินไหมครับ ผักสุกแล้วหน้าตาเป็นประมาณนี้ฮะ น่ากินใช่ไหมล่ะ ลองไปทำดูนะครับ เมนูนี้ไม่ยากนะครับ ง่ายๆ ก็ลองดูนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ใครมีเมนูไหนอยากเสนออยากแนะนำหรืออยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะ ลองคอมเมนต์มาดูก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันถึงตอนจบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย